คูณ100ครับคะแนนไปคูณ100ถ้าเอื้อมถึงเล่นดำได้นะ ไม่หลุดแดงนะครับบังคับขาวไม่หลุดนะ ไม่ใช่ปัญหาโอ้ยังเอาขาวอยู่ด้วยนะ ผมว่าเดี๋ยวผมก็แบนผิดไปแบนผู้ชมท่านอื่นยังไงก็ขออภัยนะ32แล้วนะ4ชุดดำแล้วนะครับ
อีกชุด
สกอร์เริ่มงงแล้วนะกดไม่ทันแล้วครับ ผมบอกให้คุณมาแปะอย่างนี้หนึ่งก็คือโดนแบนสองก็ ขอให้ชาตินี้เจอแต่สีกากอฟอย่างเงี้ย ชีวิตก็บรรลัยแล้วนะ
ผมแดงผมดำนะไว้
นี่แม็กซิมัมเลยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป โอ้กิ๊กสู้แดงไม่ลงลูกเดียวนะครับ ถ้าแม็กของสนุกกาต้อง20กานะเมื่อกี้ตบเขียวต้องกินน้ำตาลหลุมกานะ กิ๊กบอกแค่นี้ก็พอแล้ว แรงไปแล้วแบงค์เบาได้เบา ต้อง ใช้วิชานะครับ โอ้โหกำลังจะหกแดงหมดโต๊ะนะ อ่ะปลายไฟมา แม็กซิมัมเบรกจาก THE BANK นะครับ 3,000 บาทนะครับจาก วัน147สนุกเกอร์นะครับ เรียบร้อย ดีนะบอสชานยังอยู่นะ เลยได้เงินสดนะ ถ้าผมอยู่ก็เงินติดไปก่อนนะแบงค์
สนับสนุนโดย ชอล์กทอม V10 ชอล์กที่นักกีฬาชอบใช้ ใช้ดีมากขนาด THE BANK ยังใช้เลย กดที่ตะกร้าเลย